นะคะวันนี้ก็อยู่กับตั้งเว่อนะคะ วันนี้นะคะตั้งก็จะมายำมะละกอ <laughs> ไม่ใช่มะเขือเทศนะคะ อันนี้ก็คือมะเขือเทศนะคะ เมื่อกี้ฉันพูดผิดทำไมอ๋อ มะเขือเทศนะคะ คือตั้งมีอยู่หนึ่งถุงใหญ่ ๆ นะคะ ทุกคนคือตั้งอันนี้คือตั้งล้างเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวตั้งก็จะมาหั่นใส่จานของตั้งเลยนะคะ อันนี้ก็หั่นไปนิดนึงแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้อ่ะเมื่อกี้ตั้งพูดไปเยอะมากนะแต่ว่าตั้งลืมกดถ่ายอ่ะ ทุกคนโอ้ยสวยมากอ่ะ นี่นะคะเราก็จะหั่นออกเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพราะว่า ก็ก็แล้วแต่ทุกคนนะทุกคนแบบชอบกินแบบหั่นแบบเป็นลูกเต๋าอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าตั้งชอบกินแบบหั่นเป็นชิ้นๆเหมือนแบบธรรมดาก็หั่นผลไม้นั่นแหละทุกคนนี่ แล้วก็จะหั่นไว้แล้วก็ หั่นไว้ให้เสร็จก่อนนะคะ ให้หมดเลย แล้วก็จะมายำทีเดียวนะคะ เราตั้งจะกินหมดเลยเหรอทั้งถุงเนี่ยก็ไม่รู้นะคะ ทุกคน ก็ ก็มันมันอร่อยนะคะ ทุกคนแล้วก็แบบตั้งก็ไม่เข้าใจนะคะ ว่าแบบคนคนที่เขาไม่ชอบเขาบอกว่ามันเหม็น คือตั้งไม่รู้ว่ามันเหม็นยังไงนะคะ แต่แต่สำหรับเขาเนาะว่าเขาไม่ชอบมันก็เลยแบบเออบางทีเขาจะดมแล้วมันเหม็นแบบนี้ แต่ว่าสำหรับคนที่ชอบนะคะ เช่นตั้งอะก็คือแบบ เฉยๆนะทุกคนคือไม่เหม็นอะไรอร่อย กินกับน้ำปลาก็อร่อยนะคะ กินสดๆก็อร่อยค่ะ แล้วก็ยำก็ยิ่งอร่อยอีกทุกคนน้ำปลาร้าใส่พริกมะเขือเอย อะไรอะกระเทียมใช่อร่อยมาก พูดแล้วน้ำลายจะไหลเห็นไหมทุกคน เดี๋ยวก่อนขอขอหั่นให้มันเยอะๆหน่อยเนาะทุกคนดูว่าหั่นทีละนิดแล้วก็ค่อยยำ ก็คือตั้งแบบชอบกินเยอะๆอะทุกคนกินแล้วแบบจองห้องน้ำนะทุกคนไม่ไหวอะแต่ว่าก็รู้ว่าแบบเออถ้ากินเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ เราจะปวดท้องแบบนี้ แต่ก็ คือนานๆทีเนาะทุกคนเพราะว่าตั้งอยู่อยู่ที่หอตั้งไม่ค่อยได้ซื้อมะเขือเทศกินนะคะตั้งมาบ้านคือตั้งเห็นแล้วคือแบบไม่ไหวต้องซื้อเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าตั้งลงไปหอเดี๋ยวตั้งจะไปซื้อตุนไว้นะคะ นี่ อันนี้ก็คือตอนที่เราหั่นเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวตั้งขอไปเอาเครื่องปรุงนะคะ แล้วก็มาปรุงตรงนี้เลย เลยนะคะ ทุกคนตอนนี้ตั้งก็เอาเออเอาวัสดุอุปกรณ์ของเครื่องปรุงนะคะ มาเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างแรกนะคะ ตั้งก็จะใส่ไปทีละอันเนาะทุกคน อย่างแรกก็คือน้องพริกของเรานะคะ ใส่ลงไปแบบจุกๆเลย แต่ว่าไม่ต้องเยอะนะ ตั้งไม่ค่อยแบบชอบเผ็ดมากเท่าไหร่เพราะว่ากินแล้ว <laughs> น้ำตาจะไหลขี้มูกจะไหลทุกคนไม่ไหวเลยก็ใส่ประมาณสัก เยอะอยู่นะทุกคนใส่เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะหาเกลือตั้งไม่ได้เอาเกลือมาแป๊บนึง นะคะ ทุกคนตั้งเอาเกลือมาแล้วนะคะ ตั้งก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ ในครกเลย แล้วก็อีกอย่างก็คือข่าวร้ายนะคะ ก็คือวันนั้นอ่ะเออวันก่อนนะตั้งอ่ะ เอากระเทียมไว้ไหนไม่รู้ทุกคนแล้วก็หาไม่เจอตั้งแต่เมื่อวานถึงตอนนี้นะคะ ก็เลยอดใส่กระเทียมไปนะคะ ไม่รู้มันจะอร่อยไหมแต่ก็น่าจะอร่อยแหละทุกคนเนาะ มั้ง <laughs> มาตามเออใส่พริกแล้วก็ใส่อันนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็ลืมอีกแล้วกะปิแป๊บหนึ่งเด้อทุกคนกะปิแล้วก็จะใส่ลงไปเลย แค่ไหนก็ได้ทุกคนแล้วแต่ตามใจนะคะ แล้วก็ตามเหมือนเดิม ทุกคนก็จะใส่น้ำปลาลงไปนะคะ นี่ก็บีบตามใจชอบเลย แล้วก็ต่อด้วยน้ำปลาร้านะคะ ต้องใช้อันเนี้ยไม่รู้ว่ามันคืออะไรของปลาร้าซุปปรุงรสตราแม่บุญล้ำเจ้าเก่าไม่รู้นะคะตอนแต่ว่าตอนอยู่หอตั้งใช้ของไม้พิรมพรนี่ก็เยิ้มๆเลยนะคะ ใส่เยอะๆเลยจุกๆ แล้วก็ตามด้วยรสดีนิดหนึ่งนะคะ เพื่อแบบเพิ่มความหวานนะรสดี ก็ใส่ไป แล้วก็ ก็ตำตำให้มันเข้ากันนะ ถ้าใครไม่อยากตำเพราะว่าเผื่อน้ำมันจะกระเด็นใช่ไหมทุกคนก็โคเลโคเลให้มันเข้ากันเลย แล้วก็เราก็จะเอาช้อนมาตักนะแป๊บนึงจะไม่ตักนะคะ ตั้งจะเทลงไปเลยเนาะ หนึ่งสองสามชูแวบ มันจะไม่เห็นนะทุกคนขออภัยเด้อ นี่ประมาณนี้เลยนะคะ นี่เดี๋ยวตั้งจะคนให้มันเข้ากันแป๊บนึง น่ากินเหมือนกันนะทุกคน น้ำลายจะไหลหิวมาก เดี๋ยวเราจะมาลองชิมพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่ามันจะผ่านหรือไม่ผ่าน เอาชิ้นนี้ก็แล้วกัน อืมน้ำลายจะไหลเป็นหนึ่งสองสาม อืม ได้นะทุกคน คือรสชาติเหมือนเดิมอะตอนที่แบบตั้งเคยทำอะคืออร่อย อืม อร่อยพูดไม่ไหวแล้วอร่อยมาก โอเคประมาณนี้นะคะทุกคนก็คือยำมะเอ้ยยำมะเขือเทศของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe บ้างด้วยนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ